สวัสดีตอนเช้าค่ะ ไม่เช้าแล้วทุกคน 11 โมง อันนี้คืออากาศ 11 โมงนะ เราก็จะพาทุกคนนะคะ มาเดินทะเลวันแรกเนาะ เดี๋ยวไปดูเลยลักษณะลมก็แบบนี้เลยแม่นี่ หัวกระเจิงกันเลย เดี๋ยว มีอา say hello หน่อยแล้ว ดูมีอา โอ้ยลมพัด ลมพัดหัว นี่นะทุกคนเรา บ้านพักเราอยู่ตรงนู้นนะ เราเดินมานิดเดียว พาทุกคนไปดูทะเล ที่พักที่เราอยู่นะ ชื่อว่าบานิโต รีสอร์ทนะทุกคน บานิโตวิลเลจลมแรงดี มาถึงทะเลแล้วจ้าทุกคน เดี๋ยวไปเดินเล่นตรงนั้น เอเนวีอาร์ ยาเที่ยวทะเลไปเลย เดี๋ยวลงทะเลเลย ไป มาเร็ว กลัว กลัวอีกแล้ว มีอา โอ้ยดูกระโปรง กระโปรงสะบัด ผิวไหวผิวไหว ทุกคนเมื่อกี้ชาวบ้านเรากำลังเดินเล่นอยู่แล้วมีเขามาขายอะไรนะกะเพราไก่ก็เลยซื้อไปถุงหนึ่ง30 บาทนะ ก็หุงข้าวไว้แล้ว เดี๋ยวเข้าไปกินข้าวเที่ยงกันข้างในนะ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ตรงหน้าบ้านพักเลย ใกล้ๆกับหน้าบ้านพักเนี่ย นั่งอยู่บนขอนไม้ทุกคนนั่งดูวิวทะเล นั่งดูต้นมะพร้าว ดูลม ดูทรายนะนี่ มะพร้าว อันนี้มะพร้าวไหมไม่ใช่เนาะ เออมะพร้าวแต่มันใหญ่อะ ทุกคนมะพร้าวต้นนี้กับต้นเนี้ย ทำไมมันไม่เหมือนกันนะทุกคนมันคือมะพร้าวอันเดียวกันใช่ไหมหรือว่าเป็นมะพร้าวน้ำหอมก็ไม่รู้นะ เออ เมียก็อยู่ตรงนี้ลมแรงทุกคนเดี๋ยวมา เอาไอ้มีมะพร้าวไหมคะ เออลูกชิด ลูกชิดกับข้าวเหนียว เออใส่ถั่วไป อันนี้เท่าไหร่20โอเค เดินมาถึงบ้านแล้ว มีหมามาด้วย เออ มีหมามาด้วย เออ นั่งรอมีอา เออ มีอา ทำอะไรคะ ฮะทำอะไรคะ เออ ไปกินทุเรียนปะ ไป ตามป๊าป๊าไปเร็ว เรียนไปกินทุเรียน ไปไปไปเลยไปเลยไปเลย เอาเดินไป ไปรอแม่ตรงนู้นเลยเร็ว ไปไปเร็วเร็ว อ่ะไป ทุเรียนทุกคนทุเรียนเหลือเมื่อวานเนาะเนี่ยเหลืออยู่3 เม็ด กินเมื่อเช้าก็กินแหละแต่ไม่ได้อัดคลิปตอนนี้เราก็อยู่หลังบ้าน เนี่ยมีที่นั่งด้วย เราจะนั่งกินทุเรียนตรงนี้ บรรยากาศก็แบบนี้เลยทุกคน ตรงนู้นเป็นทะเลมีต้นมะพร้าวมีถนนเนาะแล้วก็เหมือนฝนจะตกแม่ทุกคนวันนี้เราก็จะกินทุเรียนแล้วเด้อทุเรียนเหลือตั้งแต่เมื่อวานแหละทุเรียนคลองรอย บางสะพานนะเป็นทุเรียนที่แบบว่าเนื้อดีไม่มีแป้งนะแห้งอร่อยหวานมัน อร่อยอยู่ ให้ลูกด้วยอ่ะขอแม่ ขอ ทุกคนแผนของวันนี้นะ ไปไหนไม่ได้แล้วแม่ตอนนี้ฝนตก <laughs> ฝนมาแล้วดู เมฆก่อน ปาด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 คืนนี้ไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือ นี่นะเราอยู่ซอยแรก ก็มีบ้านหลายหลังนะข้างใน นี่เจ้าของขายเองแล้วก็หลังสีฟ้านี่ก็ขาย นี่นะเบอร์ นี่เบอร์โทรนะตรงนั้นนะ มันดีมากทุกคนมันดีมากนี่นะเราอยู่นี่นะทุกคนนี่ บานิโตวิลเลจนะทุกคน สาธุนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศข้างใน อันนี้จะเป็นซอยแรก ซอยนี้ก็จะมีบ้าน แบบบ้านพักตากอากาศนะ ทรงฝรั่งเนาะ อย่างหลังสีเหลืองนี้ก็มีคนเช่ารายปีไปแล้วนะ เช่ารายปีนี่มีน้องหมาด้วย Yellow House นะคะทุกคน39อันนี้ขาย39แต่ไปดูในเว็บไซต์บ้านกูดอ่ะเขาขาย37นะทุกคนลองต่อลองดูนะใครสนใจนะ ช่วยเขาขายของนะทุกคน <laughs> เนี่ยลมเย็นมากนะ ชอบหลังไหนก็เลือกเอานะ ถ้าฝั่งเนี้ยแดดจะส่องถ้าอยากได้จริงๆแนะนำฝั่งนี้ เนี่ยบ้านสีชมพูหลังเนี้ยแพรรี่ก็ชอบ มันจะเป็นบ้านสไตล์ฝรั่งแบบนี้เนาะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่หาดบ้านกูด ฝนตกเสร็จแล้วเราก็ทิ้งหมาอยู่บ้านแล้วเราก็มาเดินเล่นทุกคนดูคลื่น จะบอกว่าทะเลเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะคลื่นแรงแล้วก็เนินทรายสูงขึ้นเยอะเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกัน มาเลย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 มาอีกมาอีก
มันม้วนนะมันโดดมันโดด
เดี๋ยวมันดูดเดี๋ยวมันดูด ก็จะบอกว่าคลื่นแรงมาก ดีงามดีงามเล่นน้ำไม่ได้นะจม แล้วน้ำเหม็นด้วยอ่ะทำไมอ่ะ น้ำเหม็น ทุกคนเดี๋ยวเรา จะเดินไปตรงนั้นอ่ะ แรงมาก โอ้ยคลื่นแรงคลื่นแรงคลื่นแรง แต่ว่า สนุกแล้วก็สบายใจมากอู้ คนจ่วย กลับมาถึงบ้านแล้วคนจ่วยนั่งรอจะกินข้าว มากินข้าวเหรอ ไปหม่ำข้าวไป ไปหม่ำข้าวทุกคน แม่นอนตรงนี้ แม่นอนตรงนี้ ลูกนอนตรงนี้ ข้าวลูกอยู่ตรงนั้นส้วมก็อยู่ตรงนั้นอีกโอ้ยเสร็จสับ แล้วอะไรก่อน นี่มีห้องนอนอยู่ดีๆไม่นอน ลงมานอนข้างล่างกันเนี่ยทุกขนของพลุงพุงลังลงมานอน <laughs> ชินกับที่บ้านแบบห้องนอนมันใหญ่ไงพอห้องนอนเล็กข้างบนนอนไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนที่นอนมันแข็ง ไปกินข้าวก่อนลูกป่ะ อะ ไม่กิน อ้อนแม่เหรออ้อนแม่โอ้ยอ้อนแม่จริงๆด้วยอันไหนก็ไหนอ้อนแม่เอ้ยคนนี้ บอกทุกคนว่าดึกแล้วแม่ก็หิวก็เลยทำกล้วยอบนะทุกคน ทำกล้วยอบ แล้วก็นั่งกินแล้วก็มีลูกสาวมานั่งอยู่ข้างๆนะทุกคน นี่มีอาเขาก็มานั่งเฝ้าแม่เนี่ย กินกันทั้งหม้อแบบนี้เลยไม่ต้องใส่จานนะทุกคนนี่ทั้งหม้อเลยเอาออกมาทั้งหม้อเลย เอา เนี่ย ดู นั่งรออยู่เนี่ยไม่ให้กินก็ไม่ได้นะหน้างอเนี่ย หน้างอใช่ไหมนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีตั้งใจตั้งใจเดี๋ยวแม่ให้กิน แม่ให้กินนะแม่ให้กินนะ มานะมานะ ขอแม่ขอดีๆขอ กินเสร็จแล้วนอนนะ โอเคไหม เก่งมาก เดี๋ยวก็จะเข้านอนแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็หนีฝน หนีฝนทั้งวัน ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ ที่หาดบ้านกูด ฝนตก ก็เลยแบบไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้าน ก็แบบจามกันใหญ่เลยฝนปล่อยๆโดนหัวนะทุกคน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนดูแลสุขภาพนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ ยาบ๊ายบาย บ๊ายบาย